สวัสดีครับก็ห้ามสกิดทีวี YouTube ครับก็กำลังขึ้นซี่ล้วดนะครับ กับห้ามสกิดทีวี YouTube ครับผม เราใช้สว่านไฟฟ้ายิงเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องหมุนเสียเวลา ก็ช่างตา DIY นะครับ ถ้าเจอไอ้ฝืดๆเนี่ยจะเหมาะมากเลย ใช้สว่านยิงนะครับ ปกติใช้มือหมุนก็ได้นะครับ มันไม่ฝืดผมแต่ผมอยากให้มันเร็ว จะได้ทำงานอื่นได้นะครับ รอบมันเร็วกว่ามืออยู่แล้ว ห้ามสกิดทีวี YouTube ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็ค่อยขึ้น เครื่องตั้งครับผม โอเค ถอดอะไรก่อนครับ เดี๋ยวหาย พี่สะนะครับ พี่สะช่างกล้อง DIY ห้ามสกิดทีวี YouTube สวัสดีครับ จอ YouTube นี่